โอ้ยหายใจไม่ออกจ้ะนี่จ้ะแผล ไปดูดเลือดออกแล้วค่ะ แม่รถต้องไปดูด ไปตรวจเลือดมาจ้าแล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อ แม่รถช้อปปิ้งต่อจ้านี่จ้า ซื้อรองเท้าให้ลูกๆ แม่รถเหนื่อยแม่ก็เลยก็ไปช้อปปิ้งเบื่ออยู่บ้านเฉยๆ ไม่มีอะไรมากมายช้อปปิ้งอย่างเดียวทำงานช้อปปิ้งเที่ยว โอ้ยบ้าบ้าบอๆอย่ารถสายหา ไปหาหมอเสร็จ หมอบอกไม่เป็นอะไร เอาเลือดออกไปสองอันสองเอาเรียกสองหลอดอะเนี่ย สองหลอด เพราะมันเป็นไปหาหมอเขาก็ตรวจว่าไม่เป็นไรหรอก ความดันต่ำไม่มีความดันสูงไม่มีปกติเรียบร้อยโอเคครับบอกแต่ฉันอยากตรวจเลือดฉันก็เลยเจาะเลือดไว้อีกสองหลอด แดงแจ๊ด
Come on, matey, keep it going.
เลย แม่รถแดงแจ๊ดเลยเลือดแม่รถนะจ้าเลือดแม่รถแดงแจ๊ดเล
What are you doing?
ย นี่ก็จะกลับบ้านแล้วเหนื่อยง่วงฝนตก ฝนตกหยุดได้นี่ใกล้ๆสนามบินนะเนี่ยบ้านแม่รถอยู่ใกล้ๆสนามบินจะไปเมืองไทยก็ไปได้เลยนั่งรถแค่5 นาทีก็ถึงแล้วแม่รถอ่ะ นั่งรถ5 นาทีเองนี่ แป๊บเดียวก็ถึงจ้าสไลด์โค้งจะเป็นลมสไลด์โค้ง <laughs> โอ้ยสไลด์โค้งจะเป็นลมอยู่แล้วนี่ก็สนามบินไปทางนู้นแล้วไม่รถสไลด์โค้ง